สวัสดีครับ วันนี้เอาลูกชิ้นแชมป์มาส่งนะครับ ที่คลองขลุงที่เดิมครับ ได้เวลาทำงาน แล้วนะครับ แชมป์แอนด์ห้างเพ้ง ใครสนใจเป็นแฟรนไชส์ก๋วยเตี๋ยวแชมป์ด้วยกันโทรมาหาผมได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษา 24 ชั่วโมง
ขอโทษเด้อ ขอโทษเด้อเรื่องวังหัน ที่พี่อารมณ์หุนหัน ว่าน้องแรงเกินไป
สนใจสอบถามได้ที่เบอร์
ด่าเสื้อด่าเงา ทำให้เจ้าเสียใจ
061-555-1819 ลูกกอกนะครับ
คำหยาบคายลงไป
ลูกกอก ลูกชิ้นแชมป์
ทำให้
ยินดีให้คำปรึกษา 24 ชั่วโมง
น้ำตา ลิ้นกับฟัน มันก็ต้องมีบ้าง
ดูครับดูลูกชิ้นแชมป์ครับ
ทุกวันปัญหารอบข้าง
นี่เห็น
กลับจาก
แม่ค้าไหมครับเนี่ยแม่ค้าใส่ชุดเขียวใส่หมวกขาวเนี่ย
หวาน มีหงุดหงิดบ้าง
กำไรงามกำไรดี
เสียเป็นธรรมดา ชีวิตคู่นั้นหนา
อร่อย กลมกลม
ก็มีผิดบ้างบางวัน
กรอบ สดกรอบ หอมอร่อย
ปากบ่ดี
สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 061-555-1819
ทำให้น้องร้อง พี่เอง เสียใจ ไม่น้อยกว่าเธอเหมือนกัน
ลูกกอกครับผมนะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งช่องลูกกอกด้วยนะครับ
อย่าเพิ่งตัดรา ให้นึกถึงความสัมพันธ์ ขอจงลืมมัน เขานั้นฮักกันคือเก่า ดีกันเนาะ ขอโทษเด้อวังหัน ยิ้มเถิดจอมขวัญ อย่าสิเฮ็ดหน้าเศร้า เครียดหลายปานใด ให้ถือว่าหมามันเห่า
แชมป์ ลูกชิ้น ห้างเพ้งลูกชิ้นเอ็น เนื้อสดหมูสด
ตาคำเว้า
หมูเด้ง
ขอโทษเจ้า
มีให้
ที่
จำหน่ายบริการนะครับ
ไป
ของอร่อย ต้องมาเป็นครอบครัวเรานะครับ ครอบครัวแชมป์ สดสะอาดหอมอร่อย
ดีกันเนาะ ขอโทษเด้อวังหัน
ลูกชิ้นเนื้อแชมป์
ยิ้มเถิดจอมขวัญ
ลูกชิ้น หมูในห้างเพ้ง
อย่าสิเฮ็ดหน้า เศร้า เครียดหลายปานใด ให้ถือว่าหมามันเห่า อย่าสาคำเว้า
นี่
ขอโทษเจ้า
สาขาคลองขลุงนะครับ
ที่
ถนนเอเชีย ทางไปนครสวรรค์กรุงเทพนะครับ ไว้ครับมาอุดหนุนหน่อยนะครับ ร้านครับเป็นเพลินครับ อร่อย ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
ขาดเจ้าสักคน สิให้อายอยู่จังใด หมดกำลังใจ จะสู้ต่อไป ข้างหน้า
ยินดีให้คำปรึกษาตลอด
มีเธออยู่ด้วย ยังได้ช่วยแก้ปัญหา เป็นที่ปรึกษา ยามตกทุกข์ได้ ยาก คนอยู่ด้วยกัน ตื่นเช้าขึ้นมาเห็นหน้า ที่มาห่างลา อายมันทำใจลำบาก
ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามหน่อยนะครับ ฝากกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งช่องลูกกอกด้วยนะครับ
จังใด ยามน้องนี้ไกล
ไปก่อนเลยครับ บ๊ายบาย
จาก
แล้วผมจะมาอัปเดตร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆให้ดูนะครับ
เข้ามา หาก